สวัสดีคุณผู้ชมทาง Channel YouTube ของ Wantleyball ทุกท่านด้วยนะครับ ผมก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับนิกธีทวัฒน์การวารีทิพย์นะครับ ช่วงนี้นี่ก็ประหนึ่งได้ว่ายึดช่องนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่พี่ปั๊กภูมิเรศเอี่ยมเชยแล้วก็พิดิษธนดิตประสบเนตรเนี่ยไม่ค่อยจะว่างมาไลฟ์คุยกับคุณผู้ชมเท่าไหร่ในเรื่องของข่าวสารวอลเลย์บอลแล้วก็ทัศนะมุมมองต่างๆนะครับใครอยากให้พี่ปั๊กกับพี่ดิษเนี่ยกลับมาพูดคุยกับคุณผู้ชมเนี่ยก็ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามานะครับเผื่อจะไปปลุกไฟปลุกอะไรในตัวบางอย่างให้ทั้งสองท่านรีบกลับมาหาคุณผู้ชมกันบ้างนะครับวันนี้ไม่ได้มีข่าวสารอะไรมาพูดคุยกันมากนะครับเพียงแค่ว่าผมเนี่ยนะฮะไปเจองานเก่าผมมาชิ้นหนึ่งสมัยที่ผมยังทำงานอยู่กับทาง TNN ช่อง 16 นะครับผมเคยเขียนเรื่องราวของทางโค้ชเอ็มม่าอนุเชษฐ์ดำด้งโรมนะครับแล้วก็น้องบาเรนธนทัศน์ทวีรัตน์เอาไว้เมื่อ2ปีกว่าๆที่แล้วนะครับเขียนถึงเรื่องราวที่ทั้งคู่เนี่ยเคยเจอกันแล้วก็ไปสร้างกันมายังไงทำให้บาเรนเนี่ยกลายขึ้นมาเป็นนักกีฬาระดับตัวท็อปซูเปอร์สตาร์ของวงการวอลเลย์บอลชายไทยในยุคหลายปี 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับทั้งที่บาเรนจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วก็ พื้นฐานในการเล่นวอลเลย์บอลเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้แหละครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับบาเรนธนทัศน์ทวีรัตน์เนี่ยก็อายุ 24 ปีแล้วนะครับก็ถือว่าโตเป็นหนุ่มเต็มวัยแล้วนอกจากการเล่นวอลเลย์บอลอาชีพแล้วเนี่ยเจ้าตัวมีงานถ่ายแบบงานถ่ายโฆษณาสินค้าที่เป็นทั้งภาพนิ่งแล้วก็เป็นวิดีโอเนี่ยเข้ามาพอสมควรเลยนะครับจากความนิยมของแฟนๆกีฬาในช่วง 2 ปีหลังที่โอ้พอใจในส่วนของรูปร่างหน้าตาบุคลิกความสูงนะครับความ smart ความเท่เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มฮอตของวงการเลยแหละนะครับโค้ชเอ็มม่าเนี่ยเขาเล่าให้ผมฟังนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาก็ได้รับการชักชวนจากอาจารย์พีรสันประกายวันนะครับให้มาทำทีมที่โรงเรียนเมืองพลวิทยาคมนะครับจังหวัดขอนแก่นซึ่งโรงเรียนเมืองพลก่อนนั้นเนี่ยเขาก็ส่งทีมแข่งวอลเลย์บอลมาเรื่อยๆนั่นแหละนะครับเพียงแค่ว่ามันยังไม่ได้เป็นทางการอะไรมากเนื่องจากว่าบุคลากรที่จะมาทำทีมวอลเลย์บอลให้เมืองพลเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็มีแค่ครูในโรงเรียนใช่ไหมครับไม่ได้มีโค้ชที่แบบเป็นโค้ชอย่างเดียวอ่ะไม่ต้องสอนนะครับก็ได้ทางโค้ชเอ็มม่าเนี่ยเข้ามานะครับตัวบาเลนเองเนี่ยเขาก็เป็นคนเมืองพลโดยกำเนิดอยู่แล้วนะครับก็เลยตามกันมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยบาเลนเนี่ยโค้ชเอ็มม่าบอกว่า มีดีในเรื่องบอลตีนะครับในสมัยที่เขาอายุประมาณ 15-16 เนี่ยเขาสูง 185 แล้วนะคือเขาสูง 185 ตั้งแต่ม.3 แล้วนะครับแต่ว่าสูงก็จริงแต่ลายบล็อกไม่ดีนะตอนนั้นเนี่ยเขาเล่นตำแหน่งบอลสั้นโค้ชเอ็มม่าเขาก็เลยมองว่า ถ้าเล่นบอลสั้นเล่นได้แหละในเมืองไทยแต่ถ้าจะขึ้นไปในระดับอินเตอร์ระดับนานาชาติอย่างเงี้ยเนี่ย ไม่น่าจะเป็นไปได้ไม่น่าจะเป็นไปได้ในที่นี้หมายถึงว่าไม่น่าจะ ทำให้มันกลมกล่อมมากเท่าไหร่เขาก็เลยฝึกมาจับเล่นบอลหลักนะครับละลายพฤติกรรมหมดเลยพอเข้าสู่ช่วงม.5 เนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยโค้ชยุ่น คุณมนชัยสุภัทรธิรกุลนะครับตอนนั้นเป็นโค้ชทีมชายก็ติดต่อมาว่าสนใจอยากจะได้ทางแซกกี้อัศนพันธ์จันทจรไปเล่นทีมชาติโค้ชเอ็มม่าเขาก็เลยถามว่านอกจากแซกแล้วเนี่ยสนใจใครอีกไหมนะครับโค้ชยุ่นเขาก็บอกว่า บาเลนเนี่ยหรือธนทัศน์เนี่ยถ้าตีบอลหลักได้เนี่ยก็น่าสนใจเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทีมชาติไทยก็มีบอลสั้นดีๆอยู่หลายคนนะครับที่โดดเด่นกว่าบาเลนเขาให้ทัศนะมาว่าบาเลนเนี่ยแข็งแรงนะครับดูมีความเป็นผู้นำนะแต่ว่าบอลสั้นเนี่ย180กว่าถ้าไปแข่งในระดับเอเชียหรือว่าในรายการนานาชาติเนี่ยอาจจะเล็กไปสักนิดนึงนะครับหลังนั้นพี่เอ็มม่าปิ๊งเลยตอนบาเลนอยู่ม.5 ก็จับมาตีบอลหลักเลยนะครับโดยให้เล่นในตำแหน่งบีหลังก็ใช้เวลาเปลี่ยนจากบอลสั้นมาเป็นบอลหลักเนี่ย3 เดือนเลยนะครับ มันก็ไม่ได้ว่าเปลี่ยนกันง่ายๆนะเพียงแค่ว่าโชคดีที่บาเลนเนี่ยเขาก็มีเซนส์บอลที่โอเคอยู่แล้วนะครับแต่ตอนแรกบาเลนไม่โอเคนะบาเลนไม่อยากจะมาเล่น บอลหลักเพราะว่าเขาก็เล่นสั้นมาตลอดตั้งแต่ช่วงที่เขาเด็กๆอะนะโค้ชเอมม่าเขาก็เลยพยายามคุยว่าเอ้ยถ้าเราเอาประโยชน์จากความสูงของเรามาช่วยเกมบล็อกฝั่งริมตะข่ายเนี่ยตัวบล็อกริมเมืองไทยมันมีน้อยก็น่าจะเป็นประโยชน์กับบาเลนค่อนข้างเยอะนะสรุป3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยโอ้โหจับสร้างจับปั้นจับปลุกปั้นกันนะครับเพื่อที่จะให้บาเลนเนี่ยละลายพฤติกรรมจากการเล่นบอลสั้นแล้วก็มาตีบอลหลักนะครับ พี่เอมาเล่าให้ฟังต่อว่าปีแรกที่จับมาเล่นบอลสั้นเนี่ยบาเลนก็ติดอยู่20เลย ติดอยู่20ทั้งที่อายุประมาณ 17-18 เท่านั้นนะครับไปแข่งในรายการอาเซียนที่เมียนมาตอนนั้นก็เป็นนักเรียนของเมืองพลนะครับแล้วก็ก่อนที่จะติดทีมชาติเนี่ยโอ้พี่เอมาบอกว่าใช้งานบาเลนเยอะแยะมากมายเลยนะครับเป็นกำลังหลักของทีมพอจับมาตีบีหลังก็เนี่ยปังเลยเป็นเดอะแบกเลยคว้าแชมป์กันมาเยอะแยะไปหมดนะครับกีฬานักเรียนการไฟฟ้าแชมป์จังหวัดแชมป์เยาวชน เป็นพวกบาเลนเนี่ยไล่ตี3 เมตรเนี่ยนะครับจนคู่แข่งกระจัดกระเจิงไปหมดนะครับ กระทั่งปี 2020 นะครับโค้ชยุ่น คุณมนชัยสุภจิรกุลเนี่ยนะครับก็เอาบาเลนไปเล่นทีมชาติไทยในรายการชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับพี่เอ็มม่านี่กรี๊ดแตกเลยนะครับเพราะว่าสร้างนักกีฬาละลายพฤติกรรมเปลี่ยนตำแหน่งแล้วก็สุดท้ายเด็กก็ได้ติดทีมชาติได้ติดธงมันก็เป็นอะไรที่เขาภาคภูมิใจกันมากนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ารายการชิงแชมป์เอเชีย 2020 เนี่ยถ้าใครจำกันได้เป็นช่วงรายการที่ชุดหลักเขาก็ไม่ได้พร้อมนะครับไม่ได้พร้อมไปเล่นเนื่องจากว่าติดภารกิจอยู่หลายคนแน่นอนว่าตอนนั้นไทยก็เอาชุดผสมไปถ้าใครจำกันได้ก็จะมีโค้ชแพท สุประชัยศรีภูมิที่ร่วม ทำทีมไปกับทางโค้ชต้อแล้วก็มีโค้ชยุ่นเนี่ยเป็นโค้ชใหญ่นะครับ พอกลับมาจากทีมชาติเนี่ยนะครับรายการนั้นก็ต้องยอมรับว่าไม่ประสบความสำเร็จในนามของทีมชาติไทยนะครับแต่ว่าน้องบาเลนก็มีโอกาสได้ลงเล่นบ้างก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ในทีมนะครับก็ถือว่าได้ประสบการณ์มากขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นหลังนั้นก็เอามาปรับ อะไรหลายอย่างนะครับในการที่จะช่วย ลงเล่นให้กับทีมในระดับมหาวิทยาลัยซึ่งตอนแรกเนี่ยเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์นะครับแต่ก็เรื่องความแข็งแรงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่บาเลนเนี่ยก็ดูเหมือนว่า ไม่ได้เป็นจุดโดดเด่นมากนะคือแข็งแรงในระดับหนึ่งแต่ว่าไปเทียบกับคนอื่นเนี่ยยังเป็นรองนะครับก็เลยทำให้โค้ชเอ็มม่าก็ต้องไปเพิ่มตรงนี้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ มีโอกาสได้ผ่านเกมลีกกับทางเกาะกูดคาบาน่านะครับเกาะกูดคาบาน่าก็ถือว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกับทางโค้ชเอ็มม่าแล้วก็บาเลนกันมาเนี่ย3 ปีเหมือนกันนะครับตั้งแต่โค้ชเอ็มม่าเป็นผู้ช่วยแล้วก็ขึ้นมาเป็นโค้ชใหญ่นะครับก็อาจจะไม่ได้มีความสำเร็จอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันแต่ทีมก็เข้า Final Four ได้อยู่นะครับเข้ารอบ Final Four ได้อยู่ในช่วงฤดูกาล 2021-22 แล้วก็ 2022-23 นะครับกระทั่ง เมื่อปีที่แล้วเนี่ย 2023 เนี่ยนะครับทางโค้ชเอ็มม่าก็อำลาทีมเกาะกูดคาบาน่านะฮะแล้วก็ย้ายมาทำทีมเองที่เมืองพล VC นะครับก็เป็นโรงเรียนเมืองพลวิทยาคมกินนอนอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วก็เลือกที่จะมาสร้างทีมใหม่นะครับบาเลนก็แน่นอนเขาก็ต้องตามคุณแม่เขามาอยู่แล้วนะครับจนกลายเป็นว่าบาเลนก็ ขึ้นมาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในทุกรายการแหละในช่วง2ปีหลังเนี่ยนะครับมีส่วนร่วมกับทีมตลอดแม้ว่าทีมชาติไทยจะเปลี่ยนโค้ชไปแล้วไปเป็นโค้ชพักกีวอนก็ตามนะครับแต่บาเลนก็ยังถือว่าอยู่ในตัวเลือกแรกๆเสมอแม้ว่าในระดับทีมชาติเนี่ยบางครั้งโค้ชพักเนี่ยจะเอาไปเล่นในตำแหน่ง ตัวตีบอลสั้นบ้างนะครับแต่ว่าก็ บาเลนก็ยังรำลึกความหลังนะครับแล้วก็ช่วยทีมได้ตลอดเหมือนกันแม้ว่าจะเล่นในตำแหน่งบอลสั้นหรือว่าจะเล่นในตำแหน่งบีหลังก็ตามนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะครับเป็นสิ่งที่ทางโค้ชเอ็มม่าถ่ายทอดเอามาให้ฟังกันนะครับว่าเจอกันได้ยังไงแล้วก็สร้างกันยังไงนะครับก็นอกจากนี้เนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปว่าบาเลนไม่ได้มีแค่งานวอลเลย์บอลอย่างเดียวนะครับตอนนี้เนี่ยก็มีในเรื่องของงานถ่ายแบบงาน เดินแบบอะไรเข้ามาบ้างก็เข้ากรุงเทพบ่อยเลยแหละนะครับใครที่รักแล้วก็ชื่นชอบน้องบาเลนเนี่ยก็ติดตามน้องเข้าไปนานๆแล้วกันนะครับอันนี้คือเรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังกันนะครับไม่ใช่ประเด็นข่าวอะไรนะครับก็ถ้าคุณผู้ชมที่เป็นแฟนน้องบาเลนก็คงจะน่าจะถูกใจเนาะนะครับเป็นจุดเริ่มของการสร้างนักกีฬาคนนี้ขึ้นมาโดยทางโค้ชเอ็มม่านะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้มีอะไรที่น่าสนใจผมก็จะพยายามเอามาพูดคุยกับคุณผู้ชมเรื่อยๆนะครับก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ